เรื่องราวของตุ๊กตา อุบลวรรณค่ะ ไม่เคยอายค่ะ แม้ว่าจะเกิดเป็นลูกกรรมกร อดทนกัดฟันสู้ เพื่อให้พ่อกับแม่สบาย เป็นนักแสดงสาวสวยมากความสามารถที่ไม่เคยลืม และไม่เคยอายกำพือตัวเองค่ะสำหรับสาวตุ๊กตา อุบลวรรณนักแสดงและพิธีกรสาวสวย ซึ่งอยู่ในวงการมานานในวันนี้เราไม่พลาดค่ะจะพาทุกท่านนั้นมาติดตามเรื่องราวของเธอกันสำหรับเจ้าตัวนั้นก็ปัจจุบันอายุ 43 ปีแล้วแหละค่ะ ใบหน้าของเธอยังดูเด็กมากๆเลย เป็นชาวจังหวัดฉะเชิงเทราลูกคนที่สองของครอบครัว ในอดีตฐานะทางครอบครัวของเธอนั้นยากจนมากๆค่ะ คุณพ่อกับคุณแม่ทำงานเป็นช่างก่อสร้างกรรมกร รายได้นั้นก็ไม่กี่บาทต่อวันค่ะ เรียกได้ว่าหาเช้ากินค่ำทำให้ชีวิตในวัยเด็กของเธอนั้นจะต้องรับจ้างทำทุกอย่างเลย เพื่อให้คุณพ่อคุณแม่นั้นมีเงินทานข้าวค่ะ รวมถึงมีเงินใช้ในชีวิตประจำวันแต่ละอย่างสำหรับเจ้าตัวเริ่มเข้าสู่วงการในการประกวดรางวัลดาราทองของนิตยสารดาราไทย เมื่อตอนอายุ 14 ปีค่ะ จากนั้นก็ประกาศผ่านบนหนังสือพิมพ์ ขณะที่นั่งพับกระดาษขายอยู่ แล้วปรากฏว่าในการประกวดครั้งนี้เธอคว้ารางวัลชนะเลิศไปครองได้ และเธอยังได้รับโอกาสในการไปเรียนการแสดงสั้นที่ประเทศฮ่องกงอีกด้วย ก่อนที่จะกลับมาเป็นนักแสดงสังกัดค่าย RS Promotion ค่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกัน ปัจจุบันเธอจะเป็นยังไงมาติดตามกันค่ะ